ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับสาวแพรวพราวแสงทองด้วยล่ะค่ะ ให้กำเนิดลูกสาวอย่างน้องนาริตะ นาทีแรกที่ได้เห็นก็คิดถึงแม่เทพสุดหัวใจเลยล่ะค่ะ หลายคนคงยังจำกันได้ค่ะสำหรับหมอลำสาวกตัญญูแพรวพราวแสงทอง ที่ก่อนหน้านี้เธอยอมเช่าเหมาลำเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว ส่งคุณแม่อย่างวิสัยทบรักษา รักษาอาการป่วยหนักที่โรงพยาบาลธนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ โดยทางด้านคุณแม่เองเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ ติดเชื้อ โรคหัวใจ เลือดออกในสมอง รักษาในห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลยโสธรนั่นเอง ลูกๆเลยตัดสินใจย้ายไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลธนบุรีค่ะ ต้องเหมาเครื่องบินเจ็ตของเอกชน เพราะว่าเดินทางด้วยรถหลายชั่วโมง จึงมีการเหมาเฉพาะเที่ยวไปก็ตกที่ สามแสน กว่าบาทเลยละค่ะ ทั้งนี้ทางด้านของแพรวพราวแสงทองได้โพสต์ภาพเหตุการณ์ในวังดังกล่าว พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่าแม่จ๋าอดทนนะคะ เท่าไหร่หนูก็ยอมจ่าย เงินทองหามาใหม่ได้ แต่แม่คนนี้หนูหาใหม่ไม่ได้ และหลังจากนั้นได้ไม่นาน คุณแม่ก็ได้มาเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ล่าสุดนี้หลังจากความเศร้าผ่านไป ข่าวดีข่าวใหม่ก็มาแล้วล่ะค่ะ เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางเพจหมอลำแพรวพราวแสงทองได้แจ้งข่าวดีหลังจากแม่แพรวพราวให้กำเนิดลูกสาว อย่างน้องนาริตะ พร้อมกับเผยภาพอบอุ่นท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งค่ะ นางฟ้าอย่างน้องนาริตะลูกแม่ในวันนี้ในที่สุดก็ออกมาแล้ว ร้องเสียงดังลั่นห้องเลย วินาทีแรกคือน้ำตามันไหล ทั้งดีใจและคิดถึงแม่เทพสุดหัวใจ หลานสาวแม่เทพ ทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ